สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
ทำไงกล้าเล่นแบบถึงตอนแรกผมก็ไม่กล้าหรอกครับผมมาเล่นแรกๆผมก็กลัวใช่ไหมเลย แต่กดไปกดมาก็นี่แหละก็ได้ ก็ชินแล้ว เล่น iPhone หรือ อาร์ จี ตอนนี้ผมเล่น iPhone นะครับ อยากอยากเล่น อาร์ จี อยู่นะ อาร์ จี น่าจะลื่นน่าจะลื่นเล่นเล่นง่าย อาร์ จี อ่ะ เห็นพวกไอ้คูณเล่นเล่นง่ายจังเลย มาแล้วน้ำมูกผม น้ำมูกมาว่ะทุกคน ผมเอานี่อุดจมูกไว้ดีกว่า เดี๋ยวมันไหลไปแล้วได้โอเคครับบ๊ายบายครับ อุดจมูกไว้ละไม่ไหลละ เดี๋ยวค่อยเอาออกเดี๋ยวเรามันหยุดไหลกัน มีตัวไปโดดบนหลังคา น่าอยู่ชั้นสามอยู่ห้องซ้ายกระโดดมาอยู่ห้องซ้าย ยังไม่รู้ว่าเราอยู่นี่วะ หัวแตก มีเสียงกระโดดอยู่หน้าบ้านเข้ามาแล้วอยู่ห้องซ้าย มีตัวตึมเลย กระโดดไปปาดหัวปะ เรา โดดเข้าบ้านก่อน มันจะออกมาถอยหลังกลับไปบอยิงหัว ยิงหัวเฮ้ย เนี่ย เล่นเล่นแบบใจนึกอ่ะเมื่อกี้เขาเรียกว่าเล่นแบบใจนึกนะเว้ย นึกอะไรแบบ เล่นได้ตามใจหวังอ่ะ เล่นแบบใจนึกเลยอ่ะอันเนี้ย หดไป บอกแล้วผมพูดอะไรปุ๊บก็ได้อย่างนั้นอ่ะแบบคมโหดเกิน มีตัวอยู่ข้างนอกอีกใครวะมีตัวโดดลงบ้านมาได้ แปดรอมันเปิดก่อนชนหัว ซ้ายมีปาดหัว โดนปาดไม่โดน เอาตัวแม่งเลยสัตว์ เน็บรอก่อนสกายเลอร์วะ โห เรียบร้อย ไอ้ด้านหนังแป๊บ เดี๋ยวพี่สวัสดีครับ การทางค่าตอบสนองใน YouTube ก็มีนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะแต่ผมไม่ค่อยอยากเปิดตอนนี้มันตาย มันมันชอบตายดิเวลาเปิดตั้งค่าไม่อยากเปิดเลย ชอบโดนหล่อยอะ ตอนนี้ผมมีปัญหากับลูกซองยิงคนไม่ตายเฮียท้อใช่ไหม เฮ้ยเก็บชิปเอาไปเล่นฟาร์มัสเฮ้ยโอ้โห เยอะมากอะต้องหนีก่อน การระเบิดทิ้งไว้ไปนึงน่าจะดาวอยู่มั้ง พันยาก่อนเดี๋ยวดาว ไม่ไม่มาว่ะ ทำไงให้มันขึ้นขึ้นแล้ว โอ้โหเต็มเลย จะโดนยิงหลังตายไหมเนี่ยโอ้ยังพันยา อ้าต้องพันให้เสร็จก่อนมันมา มันขึ้นก่อนวะดาวสวย ต้องวัดสองเม็ดเลยอะไฮยาโตะเนี่ยตอนเนี้ย ถ้ามันขึ้นมาก็วัดไฮยาโตะสองเม็ดกับมันไปเลย ล่อว่ามันปัดหูสวนหัว มาดิ เขาเรียกสเต็ปนะเขาเรียกแบบเล่นดังใจนึกอะ เชี่ยโหดไป พี่ดอยชื่อเล่นชื่ออะไรชื่อบูธครับ แต่เขาไม่ค่อยรู้รู้ชื่อของเราเขาไม่ค่อยเรียกกันเนี่ย เขาเรียกแต่ชื่อดอยดอยนี่แหละเรียกเรียกว่าเหอะไม่เป็นไรหรอก โปรชัวร์เออโปรจริง โหดเกินอะ ใช้ iPhone iPhone สิบสามนะครับแล้วเข้ามาแล้วไม่ได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามฝากกดด้วยนะครับ โอเค ที่มาของชื่อดอย ที่มาของชื่อดอยก็คือไปล้อเขาครับแล้วก็โดนเขาล้อกลับแล้วก็โดนยาวเลยครับโดนจนเขารู้กันไปทั่วประเทศเลยครับ เล่นเล่นสี่นิ้วครับ มือจำ อ่ะเก่งแค่ไหนก็ไม่สู้วงบีบใช่ครับเก่งแค่ไหนก็ไม่สู้วงครับ ก็เข้ามาแล้วไม่ได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามฝากกดด้วยนะครับ มีตัวในบ้านกี่ตัวไม่รู้น่าจะตัวเดียว บ้านบ้านนู้นก็มี กระโดด โอ้โหไม่ได้ ต้องกลับก่อนมันตาย มาดันกลับมาทำไมวะ ไปดักมันไปดูมันก่อนมันทำมันวิ่งไปไหนน่าจะวิ่งลงข้างล่างอะเนี่ยใช่ งัดหัวคมเออ เออยังไงสามร้อยเฮ้ย พี่ฝากมัดหัวสามร้อยเกินไป เซดอยลาดพร้าว ดอยลาดพร้าว ตอนนั้นผมไปตั้งชื่อดอยลาดพร้าวแล้วเขาแล้วเขามันมีคนเป็นเจ้าของชื่อแล้วเขามาพิมพ์เฉยเลย เหมือนเขาตั้งเล่นกับเพื่อนแล้วผมไปตั้งตามเขาอะไรแบบนี้ งงเลยใครเข้ามาแล้วไม่ได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามฝากกดด้วยนะครับทุกคน แบตเหลือสามเปอร์เซ็นต์โอ้โหไปชาร์จแบตเลย อะไรวะนั่นน่ะ ทำไมแบตจะหมดแล้วไม่ค่อยชาร์จแบตกัน
Hitless mission accepted.
คิดว่าเล่นเข้ากับทีมน่าจะเข้าแล้วครับแต่ยังไม่ขนาดนั้นอ่ะยังไม่แบบรู้ใจขนาดนั้นแต่ว่าเล่นเข้าแล้วครับ น่าจะเข้าแล้วเริ่มรู้นู่นรู้นี่แล้วแต่ว่า มันน่าต้องมันต้องใช้เวลาอันนี้ไม่รู้อีกนานไหม ก็เล่นได้อยู่อะ พอเล่นได้อยู่ แต่เข้ามาแล้วไม่ได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามฝากกดนะครับแบตห้าห้าควรชาร์จไหมแล้วแต่ ถ้าไม่ถ้าไม่ได้ออกไปไหนก็ไม่ต้องชาร์จก็ได้รอแบตใกล้หมดก็ชาร์จก็ได้ ไม่ก็ชาร์จรอไว้เลยอะชาร์จรอให้มันเต็มไว้เผื่อได้ออกไปข้างนอก มันโบกอ่ะ หนูมีปัญหาใจศึกษาไม่ได้ครับผมก็ผมผมก็ทำผมก็ไม่รู้เรื่องพวกนี้เหมือนกัน ไม่รู้เรื่องพวกเนี้ย พี่ตัดทรงผมทรงไหนทรง ทูบ็อกครับแต่ว่าปล่อยยาวครับ แบตเหลือหนึ่งร้อยคนชาร์จไหมครับควรโยนโทรศัพท์ทิ้งครับแล้วก็ซื้อใหม่ แล้วเข้ามาแล้วไม่ได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามฝากกดด้วยนะครับทุกคน สวัสดีคนดูสองร้อยสามสิบคนด้วยนะครับ Two Box หรือ Two Move น่าจะ Two Move ครับไม่ได้ออกไปไหนแค่ตอนเย็นมีเททีม Two Box หรือ Two Move อ๋อนี้มันเด้งใหม่ ทำไมเม้นไม่ชอบเด้งเดี๋ยวนี้ไม่ชอบเด้งมาแล้วมันก็เด้งมาอีกอะงง แล้วผมก็ไปอ่านซ้ำเนี่ย สวัสดีจานสวัสดีครับอะไรอะพิมพ์ภาษาอะไรภาษาเกาหลีญี่ปุ่นอะไรมาอีกแล้วเนี่ยเฮ้ย สวัสดีจานสวัสดีครับ นะครับไม่ได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามฝากกดด้วยนะครับหนูชื่ออะไรชื่อน้องซัน เป็นคนลาวครับใช่เหรอครับสวัสดีครับพี่เคยติดศูนย์ไม่เคยเลยครับดีครับสวัสดีครับ ดีครับพี่ชายสวัสดีครับน้องชายดีครับดาราใช่ครับผมดารา เฟซแปลกๆอืมเฟซมันกาก นี่แหละไม่แปลกหรอกกาก เอาตรงๆเลย โคตรกากอะ เล่นช้าหรือ attacker มันไม่ต่างกันหรอกครับ ผมว่าไม่ต่างกันนะ ชื่อเรียกเอาไว้เรียกเท่ๆเฉยงง นี่มันไม่เกี่ยวกับชื่อมันเกี่ยวว่าเราเล่นยังไง ชาร์กและ attacker attacker ก็ไม่ต่างกันหรอก แทบไม่ต่างเลยแทบเหมือนกันด้วยซ้ำมั้ง ชาร์กกับ attacker ชื่อเอาไว้เรียกเท่ๆเฉยผมว่า ดีครับดาราไอวีฮะ กด sub ยังไงครับเองกดไปแล้วไม่ใช่เหรอ โหจะจามก็ไม่จาม โอ้โหไอ้เหี้ยโอ้โหจะจามก็ไม่จาม พี่คุยไหนน่าจะนอนอยู่นะครับแต่เมื่อเช้ามันตื่นแล้วนะแต่ว่าไม่รู้ว่าทำอะไรอยู่ แต่เมื่อเช้านี้ตื่นแล้วน่าจะนอนต่อผมว่า สูงเท่าไหร่ถามรอบที่สี่สูงร้อยเจ็ดสิบห้าร้อยเจ็ดสิบหก ประมาณเนี้ย ประมาณร้อยเจ็ดสิบครับ ครับแล้วไม่ได้กดไลค์กดแชร์ติดตามฝากกดด้วยนะครับพี่ครูตื่นยังครับไม่รู้ครับ มันนอนมันอยู่ข้างบนห้องน่ะ น้ำมูกไหลแล้วโควิดชัวร์ไม่ใช่ครับ กูขี้เกียจจริงไหมไม่จริงครับ ถ้าขี้เกียจตอนนี้มันไม่นี่หรอก มันขี้เกียจซ้อมไปแล้วถ้ามันขี้เกียจจริงๆอ่ะ พี่ไดนอนกับใครบ้านนอนกับเบเกตแล้วก็ไอ้คูดครับเวลาพี่ซ้อมทีมซ้อมตรงไหนครับซ้อมนั่งตรงนี้เลยครับตรง stream นี่แหละ เป็นหวัดเหรอครับใช่ครับไม่สบายเหรอใช่ครับ ไม่สบายนะครับพี่ต่อยชื่อเล่นชื่ออะไรครับชื่อบูธครับผมตอบผมก็ตอบรอบที่สี่แล้วเหมือนกันเนี่ยรอบที่ยี่สิบแล้วมั้งเนี่ย ผมก็ตอบ เขาตอบรอบที่ยี่สิบแล้วเนี่ยท้อจัด ตอนอยู่เอกับอีโวตอนไหนโหดกว่ากันครับน่าจะไม่ต่างกันมากนะครับ แต่เรื่องฟอร์มน่าจะอยู่ตอนอยู่อีโวเพราะอีโวเขาแชมป์โลกนะ อีโวแบบแชมป์อะ ตอนอยู่กับเอผมก็ซ้อมก็ซ้อมไปงัดคนนู้นคนนี้ไปเรื่อยมันก็ซับ แต่มันก็มีเพื่อนไงอยู่เอก็เพื่อนแบบทำด้วยกันมา โอ้โห เป็นคนที่เขาไม่รักเออ เผาวันไหนครับอะ ไอ้ที่นี่เอาเนื้อแช่งนั้นนะกูแบนออกเพจเลยมีแบน